ครับสวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้เรามาดูพระเนื้อชินตะกั่วกันนะครับ บางคนก็บอกว่า เป็นพระลีลาสองหน้ากุวัด มหาธาตุจังหวัดกำแพงเพชรบางคนก็บอกว่า เป็นพระ กุเมืองชัยนาทก็คือเมืองสันนะครับจริงๆชัยนาทและกำแพงเพชรก็เป็นเมืองหน้าด่านสมัยโบราณนะครับเพื่อนๆ ก็ มีความเป็นไปได้ว่า อาจจะมีการสร้างและก็บรรจุกุ ทั้งสองวัดนะครับเพื่อนๆก็ขนาด dimension นะเพื่อนๆก็ความสูงนะฮะ ก็จากบนถึงล่างนี่ก็อยู่ประมาณที่ 4.2 ส่วนความกว้างฮะ ของตัวองค์พระนะครับเพื่อนๆ จะอยู่ประมาณที่ 2.3 ส่วนความหนานี่ครับความหนาก็อยู่ประมาณที่ 6.5 นะครับอย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆครับ การดูพระเนื้อชินตะกั่วนะครับถ้าแก่ดีบุกก็จะมีน้ำหนักมากจะมีเกล็ดแวววาวบางคนก็เรียกว่าเป็นชินเงินนะครับแต่ถ้ามีตะกั่ว มากนะครับเกิน 80-90% บางทีก็จะออกเป็นตะกั่วสนิมแดงนะเพื่อนๆสำหรับพระองค์นี้ก็เป็นพระแท้ดูง่ายครับเพื่อนๆพระแท้ดูง่ายเพื่อนๆลองดูนะครับคราบไขนะครับปกคลุมมีความแห้งนะครับเพื่อนๆบางจุดก็ จะขึ้นเป็นปานดำ ตรงนี้ฮะบริเวณที่ตรงนี้ ขึ้นเป็นปานดำเริ่มเป็นปานดำนะฮะ คราบไขปกคลุมนะครับไม่ใช่แบบนี้นะครับเพื่อนๆไม่ใช่แบบนี้ แบบนี้ผมบอกไปแล้วว่าปลอมนะครับถ้าเจอแบบนี้ คมแบบนี้แล้วก็เนื้อผิวตะกั่วจะด้านแล้วคลุมแบบนี้ ด้านหลังเนี่ยอันนี้เป็นการทำขึ้นมานะครับเพื่อนๆใช้เคมีใช้ยางต่างๆทาแล้วก็มันจะต่างกัน เรามาดูเพื่อนๆเรามาดูคราบไข่นะมีความอ่อนแก่ นะครับภาพขาวนวลสลับกันไปนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือธรรมชาติก็เป็นปาง ลีลาหันไปทางด้านขวาโดยทั่วไป เราจะเห็นมาทางด้านซ้าย เขาก็ถือว่า ถ้าหันมาทางด้านขวาคือก้าวหน้านะครับ ยกขาด้านซ้ายนะครับ แล้วก็อยู่บนบัวสองชั้นนะครับ ก็มือลำตัวก็จะค่อนข้างใหญ่แขนจะอ่อนช้อยตรงนี้ก็จะมีขอบนูนขึ้นมาเป็นลักษณะของขอบแม่พิมพ์นะครับเพื่อนๆเดี๋ยว ลงกล้องกันดูเรามาดูขยายเพื่อนๆดูนะครับ เราจะเห็นนะครับ ว่ามีความแห้งของ ยางตะกั่ว เพื่อนๆลองดู นะครับ นี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับ ของ เนื้อตะกั่วเนื้อชินตะกั่ว เนื้อชินตะกั่วก็ผสม หลักๆก็ตะกั่ว สังกะสีดีบุกนะฮะแต่ถ้าเป็นโบราณอย่าง กุอยุธยา เป็นพวกซุ้มเสมา ทิศอะไรพวกนี้ครับก็หรือจะเป็นซุ้มระฆังพวกนี้ บางองค์จะแก่ดีบุกก็จะทำให้กรอบ หักง่ายเดี๋ยวเรามา ดูคราบไข่กันนะครับ เพื่อนๆลองดูมุมนี้นะครับเดี๋ยวผมพยายามโฟกัสให้ดู เราจะเห็นว่ามีความอ่อนแก่ สลับเหลื่อมกันไปนะครับก็เกิดจากเป็นจุดเล็กๆคล้ายๆเป็นจุดผื่นก่อน เป็นผื่นเล็กๆขึ้นมาแล้วก็ขยายวงนะฮะ ขยายวงออกไป ก็จะเป็น สีขาวนวลก็จะเป็นเหลืองเหลืองก็จะเป็นส้ม ส้มก็จะออกไปเป็นสีแดง นะครับก็ จะมีความอ่อนแก่สลับกันไปเพื่อนๆลองดูเนี่ยฮะ ตามพื้นต่างๆที่ผม โฟกัสให้อยู่นะครับ ถ้าใครเล่นไม่เป็นผมถือว่าเนื้อตะกั่วนี้เป็นพระที่เล่นง่ายแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้ามันศึกษาดูนะครับเนี่ย ถือเป็นพระที่เล่นง่ายนะครับเพื่อนๆลองดู จะมีความมันอยู่เป็นพระกุครับเพื่อนๆน่าใช้ส่วนด้านบนตรงนี้เรามาดูฮะ ก็จะออกเป็นสนิมแดงแล้ว นะครับเนื่องจากองค์นี้มีความแห้งแล้วก็ ยางตะกั่วหน้า จะหมดแล้วก็ เนี่ย จะเป็นแดงๆแต่ผมพยายามปรับโฟกัสติดหนึ่ง เพื่อนๆลองดูตรงนี้ เราจะเห็นออกแดงๆนะฮะมุมนี้ เราจะเห็นแดงๆนะฮะ นี่ก็เป็นเนื้อตะกั่ว จะออกเป็นสนิมแดงนะครับถ้าโดนความชื้นนี่ ก็จะทำให้เนื้อ สนิมเนี่ยก็ยิ่งขึ้นและกระจายครอบคลุมไป แต่พระถ้าบรรจุกุถ้าอยู่ในที่สูงนะครับเพื่อนๆ ไม่โดนความชื้นนะครับไม่โดนความชื้นมาก ก็จะแห้งลักษณะแบบนี้ฮะ เนี่ยแต่จะมีความมัน นะเป็นคราบไข่ขึ้นปกคลุม เพื่อนๆจะเห็นเป็นคล้ายๆเป็นแผลเป็นแหมคลุมขึ้นมานะดู ความเป็นธรรมชาติ ของพระแท้นะครับ เป็นพระน่าใช้ครับก็เรียกว่าลีลาสองหน้า บางคนบอกกุวัดมหาธาตุบางคนก็บอกว่าเป็นกุ เมืองสันหรือเมืองชัยนาทนะครับเพื่อนๆลองดูกัน นะครับก็เป็นพระที่น่าใช้ อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็ถือว่าหายากไหมปัจจุบันหายากและน่าจะมีหลายขนาดนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตาม ถ้าคิดว่าไร้สาระก็ขอข้ามไปดูกันอีกครั้งเพื่อนๆดูคราบไข่นะครับ ที่มีการก่อตัวกันขึ้นมา ถ้ามีความชื้นมากก็จะระเบิดมากบางองค์ก็จะแตกเลยนะครับก็คือโดนความร้อนและโดนความชื้นมาก โอเคนะครับสำหรับพระลีลาสองหน้า นะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับเพื่อนๆถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตามถ้าคิดว่าไร้สาระ ก็ขอให้ข้ามไปขอบคุณครับ